สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอาวันนี้พาผู้ชมมารับชมเจ้า Sumitomo เอส เอช สองร้อยสิบ เอฟ หก ครับ อยู่กับทีมงานโชคกิตติครับคุณผู้ชมครับถล่มอ่างเก็บน้ำ เจ็ดพันห้าร้อย ไร่นะ ก็พยายามที่จะถ่ายให้ ครบทุกทีมงานครับในนี้ค่อนข้างเยอะเลย ผู้รับเหมานี่น่าจะ สี่สิบห้าสิบ ผู้รับเหมามั้ง เยอะมากครับ ก็พยายามที่จะถ่ายให้ครบทุกทีมงานนะ ผมเองก็ถ่ายมา น่าจะครึ่งปีแล้วครับนี่สำหรับหน้างานตรงนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ไร่นี่ก็ถ่ายกันยาวๆเลย เจ้า เอฟ หก ครับ ค่อนข้างที่จะมีความไวเหมือนกันนะรุ่นนี้ ฟัดเหวี่ยงกันได้กับ เอส เค สองร้อย Mark สิบ ความไวค่อนข้างที่จะสูสีกัน ทีมงานนี้ก็ ใช้โดมิเนเตอร์กันครับ แต่ว่าเขาแต่งได้สวยงามเหมือนกันนะเจ้า เอฟ หก คันนี้ ตุ๊กตามิชลิน แต่งสไตล์คล้ายๆเอ่อ เสี่ยพีทนะเสี่ยพีทแกก็ตุ๊กตามิชลิน ผ้าผูกหัวสีชมพูเหมือนกัน กระจกนาซาพอประมาณครับ ข้างบนก็ติดสปอตไลท์ช่วยเยอะหลายดวงเลย น่าจะทำงานตอนกลางคืนได้ดีครับน่าจะสว่างมาก เครื่องยนต์แล้วก็เสียงเทอร์โบนี่ค่อนข้างที่จะดังไพเราะนะเจ้า จี ไอ ซี เอช เค ก็เท่าที่เห็นก็มี Dominator สองคันแล้วก็เจ้าเมกาอีกสองคันนะครับโอ้คันนี้สวยครับนี่ แต่งแบบสไตล์เรียบๆนะแต่ว่าสวย เขาใส่หมวกมาด้วย ไวครับไวรถขุด Sumitomo นี่ถือว่าไวเหมือนกัน ก็ใส่ดินกันประมาณสักห้าคิวครับ หกล้อ ถือว่าตักไวมากคันหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณนาทีครึ่งนะ ก็เป็นเรื่องปกติแหละครับรถใหญ่ตักใส่รถเล็กนะ ประมาณสี่คิวห้าคิวครับที่ใส่ไป ก็ถือว่า พอประมาณครับพอประมาณ ทีมงานโชคเกตินี่ก็มาจาก นครพนมครับนครพนม ก็ Sumitomo นี่ถ้าเป็นตระกูลหนึ่งร้อยสามสิบนี่เขาก็จะใช้ สี่ เจ เจ สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ แต่ถ้าเป็นสองร้อยหรือว่าสองร้อยสิบนี่เขาก็จะใช้เป็น สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ พอ สี่ เอช เค นี่ก็จะมีแรงม้าแรงบิดเยอะกว่าเครื่องยนต์ ซี ซี ก็ใหญ่กว่าครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก สัก ห้าพัน ซีซี นะคุณผู้ชมนะประมาณ ห้าพัน กว่า ซีซี ครับถ้าเป็น สี่ เอช เค แต่ถ้าเป็น สี่ เจ เจ เนี่ยก็ สามพัน ซีซี ก็สำหรับสเปคหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเขาแบบคร่าวๆนะครับเจ้า Sumitomo เอช เอช สองร้อยสิบ เอฟ หก ก็ ใช้เป็นลูก roller ด้านล่างเจ็ดตัวด้านบนสองตัวนะครับรุ่นนี้ไม่มี carrier ไบแท็กแปดสิบเซน ก็เป็นช่วงล่างปกติสองร้อย เครื่องยนต์ใช้เป็นเครื่องสี่สูบครับน่าจะเป็น common rail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแรงม้าหรือว่าหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าครับตีไปเลย เห็นบอกว่ารอบการทำงานอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย รอบนะ คันนี้ก็มีแผ่นเหล็กเส้นพิเศษอ่าพิเศษสามแฉกให้ที่ปลายอาร์มนะครับปุ้งกีขนาด ศูนย์จุดเก้าสอง ลูกบาศก์เมตร เป็นปุ้งกีห้าฟัน น้ำหนักตัวของเขาก็อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตันครับคุณผู้ชมครับยี่สิบเอ็ดตัน ก็ถือว่าเป็นรถขุดที่มีความเร็วเหมือนกันนะ เหมาะมากกับงานลอกห้วยหนองคลองบึงนะครับเจ้า Sumitomo นี่ สไตล์การทำงานเขาคล้ายๆกันกับโกเบ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ จัดจำหน่าย จากลิดเวย์ครับลิดเวย์ ลิดเวย์แต่เพียงผู้เดียวนะจัดจำหน่ายเข้า โอ้ถนนดีแล้วครับนี่ก็เลยใส่เยอะได้นะ ตอนแรกๆช่วงแรกๆถนนเขา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอาดิน แน่นๆมาใส่แล้วก็รถไถเกรด ก็อะไรแบกได้ครับเนี่ย รถขุดสองร้อยเวลายืนท่านี้นี่ก็ค่อนข้างสวยงาม ค่อนข้างสวยงามใช้ได้ครับ เอาครับผู้ชมครับก็รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด see first แล้วว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องชอวัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า SUMITOMO SH สองร้อยสิบ ขีด เอฟ หก นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาละครับ